สวัสดีชาวราศีสิงห์ คือคนที่เกิด กลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมีเวลาเกิดเข้ามาผูกดวงแล้วเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ ดูอะไรก่อน โดยส่วนตัว ขอให้ดูลัคนาก่อนนะคะถ้าใครมีเวลา เกิดที่แน่ชัด ก่อนจะเข้าเรื่อง เหมือนเดิมค่ะหนังสือทิศที่11บทที่129กับ129กล่าวว่า วิ่งมา ก็ช่างเหนื่อยนัก หยุดพักเสียที ความอยากนี้ ย่อมขับให้เราวิ่งไม่จบ พอได้อะไรมาก็เบื่อแล้ว อยากได้อย่างอื่นใหม่อีก ถ้าละความอยากเสียได้จะสบายอุรา ไม่ต้องโหยหิวกระหาย ไม่ต้องเป็นขี้ข้าความอยาก รู้จักหยุดพอสันโดษ มักน้อยบ้างดีกว่า รู้จักขัดเกลาตนบ้างดีกว่า แสวงหาแต่พอประมาณใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็น วิ่งตามความอยาก ก็เหมือนวิ่งคว้าเงา เหน็ดเหนื่อยแต่ไร้ค่า ดื่มน้ำทะเลแก้กระหาย ก็มีแต่ความกระหายยิ่งขึ้น จงรู้จักชีวิตที่หยุดพอเสียบ้างจะเจอความเบาสบาย ไม่หิวโหยกระหายเหมือนชีวิตที่คอยตอบสนองตัณหา อันนี้ทางธรรมท่านกล่าว แต่ด้วยการที่คุณเป็นคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณจะหยุดความทะเยอทะยานได้หรือไม่ตอบเลยว่าไม่ เพราะอะไร เพราะคุณสมบัติของดวงดาวดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะมันคือดาวที่ทำเพื่อคนอื่น ด้านบวกนะ มันเป็นดาวที่เสียสละมันเป็นดาวที่ทำเพื่อคนอื่นเพราะดาวอาทิตย์มันคือดาวหัวหน้าดาวผู้นำดาวคือผู้จัดการดาวของคนเก่ง ดังนั้นการที่คุณต้องทำเพื่อคนอื่น อาจจะคุณเป็นคนยุติธรรมไง คุณอาจจะเห็นใครถูกเอารัดเอาเปรียบไหมคุณอาจจะเห็นใคร โดนรังแกไหมหรือคุณอาจจะเห็นใครที่เขาตกทุกข์ได้ยากไหมสัญชาตญาณของคุณนะมันก็กระโจนเข้าไป ร่วมวง แล้วถ้าด้านร้ายสำหรับคนที่มีดวงร้ายๆ ดาวอาทิตย์มันคือดาว ยศถาบรรดาศักดิ์ บางคนก็ดิ้นทุรนทุรายเพื่อไปสู่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นหรือตัวเองอยาก ดังนั้น หลักธรรมก็ส่วนหลักธรรมแต่ความเป็นจริงของมนุษย์เราต้องมีบ้านมีรถมีปัจจัยสี่มีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มปัจจุบันนี้ต้องมีรถยนต์แล้วปัจจุบันนี้ต้องมี Wi-Fi โอ้โหขาดอินเทอร์เน็ตชักกระเดวกระเดวตายกัน นะคะ การที่จะให้คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เลิกทะเยอทะยานตอบเลย มันจะต้องสกัดกั้นความรุนแรงมากให้อยู่พอเพียง แต่ทุกคน มนุษย์ทุกคนสัตว์ทุกประเภทบนโลกใบนี้ถูกออกแบบมาเผอิญเราเป็นสัตว์ที่ชาญฉลาดจนกระทั่งครองโลกในปัจจุบันนี้ การเดินทางในดาว ในเดือนกรกฎาคม 2566 ดาวประจำตัวคุณ โดดเด่นในช่วง ต้นเดือนกรกฎาคม แต่พอหลังวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียกว่าอยู่ในแดนลบ จะลบมากจะลบน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ ลบจากอะไรหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์จากตัวคนเองคนเกิดวันจันทร์จากปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆเข้ามาขัดขวางทำให้คุณต้องเพียรพยายามหนักมาก คนเกิดวันอังคาร ด้วยความ อยากจะช่วยเหลือจิตใจดีของคุณไหม นะคะ ก็ขอให้ทุเลาเบาบางในการทะเยอทะยานอยากที่จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์หรือความเจริญเติบโต ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ส่วนคนเกิดวันพุธกลางวันมีงานเข้ามาเป็นอุปสรรคและปัญหา คนเกิดวันพฤหัสบดีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์เรื่องสินจะเป็นปัญหา คนเกิดวันศุกร์ก็ระวังสุขภาพคนเกิดวันเสาร์อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ระวังทรัพย์สิน ส่วนตัว ทรัพย์สินในบ้าน ถ้าใครมีรถมีเรือมีบ้านมีอะไรก็ขอให้ดูแลหน่อยอาจจะมีเกณฑ์เสื่อม คนเกิดวันพุธราหู ความมุทะลุ ความบ้าดีเดือด อาจจะนำภัยมาให้ก็ขอให้ระมัดระวังกันตาม วันเกิดคร่าวๆที่กล่าวมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ แล้วหลังวันที่ 23 มิถุนายน หลังวันที่ 23ขออภัยค่ะ23 กรกฎาคม 2566 หลังวันที่ ดาวการเงินคือดาวพุธเข้าสู่ตำแหน่งเด่น นะคะเข้าสู่ตำแหน่งเด่นก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์เจริญเติบโตอย่างหนักคุณมีเกณฑ์เจริญเติบโตอย่างหนักในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีโชคลาภรายได้อาจจะมีสิ่งที่สำเร็จสมหวังอาจจะมีความมุ่งมา่ปรารถนาบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วถึงแม้ว่าต้นเดือนนะคะต้นเดือนคุณอาจจะโชคดีในช่วงหนึ่งแล้วก็มา มีเหตุเป็นไปในช่วงกลางเดือนเหมือนที่ดิฉันกล่าวแต่เรื่องการเงินการทอง โดยภาพรวมสำหรับคนเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หลังวันที่23 กรกฎาคมค่ะ ดาวเข้าตำแหน่งเด่นก็หมายความว่าโอกาสที่คุณจะเจริญเติบโตบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคขัดข้องขัดขวางในช่วงกลางเดือนเป็นต้นมานะคะแต่ว่าดาวโชคดาวตำแหน่งดีดาวการเงินการทองเข้าตำแหน่งโดดเด่นก็คงจะ อาจจะสู้แล้วสำเร็จ อย่างนั้นได้ไหมคะ ถ้าใครดวงดี เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครในพื้นดวง ค่อนข้างจะโดดเด่น สมมุติ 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 ดาวพุธเดิมของคุณอยู่ตรงนี้ ดาวพุธเดิมของคุณอยู่ตรงนี้ สมมุติ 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 คนดวงดี เมื่อดาวพุธดาวโชคเข้ามากลุ่มร่าง หลังวันที่ 23 กรกฎาคม 66 โอ้ ก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จค่อนข้างสูงเลย โดยเฉพาะคนที่มีดาวพุธอยู่ตรงนี้ นะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ ขออนุญาตยกเว้น นะคะ ขออนุญาตยกเว้นคนเกิดวันเสาร์อาจจะเป็นทุกขลาภ คนที่โชคดีที่สุดก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นทักษะที่งามที่สุดในบรรดาทักษะมันคือเงินคือทองคือโชคคือโอกาส ถ้าใครรอผลอะไรความสำเร็จสมหวังบางสิ่งบางอย่างอยู่ คนเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นต่อเพื่อน ใครที่จะเจริญเติบโต คนเกิดวันพฤหัสบดี นะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้ายังรออะไรอยู่ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์บวก ใครที่มีอำนาจวาสนาตำแหน่งอาจจะโดดเด่น แล้วก็ชีวิตค่อนข้างอาจจะมีบุญเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องคือคนเกิดวันจันทร์ นะคะคือคนเกิดวันจันทร์ อันนี้คือภาพรวมคร่าวๆของเดือนกรกฎาคม 2566 สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ส่วนการที่ ดาวศุกร์ดาวอังคาร ดาวพุธเข้ามากุมร่าง ใน เดือนมิถุนายน ตั้งแต่ วันที่ ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนก็เรียกว่าเดือนกรกฎาคมอะค่ะ ถึงแม้ว่า กลางเดือนช่วงกลางเดือนมันจะมีปัญหาและอุปสรรค แล้วก็ชีวิตคุณอาจจะยุ่งเหยิง นะคะ แต่ว่าดาวมันประชุมพร้อมเพรียงกันอยู่ในลัคนาราศีของคุณเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าใครคิดจะลุยจะสู้จะสร้างเอาอย่างนี้ได้ไหม ถ้าใครคิดจะลุยจะสู้จะสร้างบางสิ่งบางอย่าง ก็มีเกณฑ์สำเร็จค่อนข้างมาก แต่ก็เหมือนที่บอก คำทำนายของรายวันเล็กๆที่ให้ไปก็ขอให้นำไปปรับใช้ ให้ตรงกับบุคคลนะคะ จะได้วางแผนชีวิตได้ถูกต้อง